ห้องพี่ตีบอกห้องนี้เน้นชนแก้ว พี่ตีพรุ่งนี้ขึ้นไลฟ์กับก้าวนะ อยากเห็นเหมือนกัน โอเคไหมพี่ตีพรุ่งนี้ขึ้นไลฟ์กับก้าวเตรียมแก้วตัวเองมาด้วย ชอบดื่มอะไรเตรียมมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไลฟ์กับก้าวเพราะว่าพรุ่งนี้ก้าวขึ้นไลฟ์วันที่ 5เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่ 26เอาไม่เอาอะไรเอา โซจูเชียงรายเป็นยังไงอะ อร่อยปะ อร่อยปะโซจูเชียงราย อุ้ย <laughs> ลืมหลบ พี่ชอยบอกว่าหลุด <laughs> ลืมหลบ ดึงคอเฉยเลย อะไรเหรอพี่เปา แอปนั้นเหรอ แอปสีชมพูใช่ไหมพี่เปา พี่เปาถ้าพี่เปาร่วมสนุกได้พี่เปา ซื้ออ๋อใช่ พี่เปาแวะมานะ เราจะได้เจอกันนะพี่เปา เอาขนมมาด้วย รู้ไหมพี่เปาเอาขนมมาด้วย เข้าใจไหมเอาขนมมาด้วย ได้ยินไหมเอาขนมมาด้วย จริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้กติกา แต่รู้แค่ว่าแบบสามารถเจอตัวจริงได้